สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังรอคอยความรักนะคะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาจะมอบความรักแบบใดให้กับคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะออก็ขอให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ กดคอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย เพราะออเชื่อว่าเรามีดวงสัมพันธ์ต่อกันค่ะ จากนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้ออด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็เพ่งมาที่ไพ่สำรับนี้ และนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานะคะ ท่านจะมอบความรักแบบไหนให้กับคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบความรักความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้นให้กับคุณค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นอายุเท่ากันแต่ว่ามีนิสัยที่ค่อนข้างร่าเริงสนุกสนานเหมือนเด็กๆนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการศึกษากันนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาให้ยาวนานนิดนึง และถ้าคุณผ่านช่วงเวลานั้นไปได้นะคะ คุณจะมีความแบบโอ้โหสุขสมหวังได้อยู่กินกันไปเป็นแบบครอบครัวอุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะนะ แล้วก็มีเงินทองมากมายนะ แล้วก็มีเงินทองมาย้ำอีก คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากๆนะคะ นอกจากได้ความรักที่ดีแล้วมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วนะคะ คุณยังมีเงินมีทองมากองอยู่ตรงนี้นะ มีความสุขมากๆเลยค่ะชีวิตคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาได้มอบความรักที่ดีและมอบครอบครัวที่อบอุ่นและเงินทองที่มากมายให้กับคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ คุณมีความสุข คุณเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณน้อมรับคำทำนายนี้ไว้นะคะ และขอให้คำทำนายนี้อยู่กับคุณตลอดไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย